อ่า เดี๋ยวอาลองบ้างนะ
นั่งเฉยเลย
เฮ้ย จริง ๆ หมาตัวเนี้ยเก่ง โทษนะคะลูก อ่า ไปนั่งกับคุณพ่อ เดี๋ยวอาทำให้ดู ว่าจริงๆ ตัวตนน้องหมาของหนูเป็นยังไง โอเค พร้อมนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมตั้งกล้องผมลืมกด โอเค มาดูตัวตนกันนะ
ตัวแรกไม่เอาเลย
นะครับ เริ่มซ้ายโอเค สอนเหมือนกันเลยครับ ทำเหมือนกันที่สองทำเลย จังหวะหนึ่ง จังหวะสอง แค่นี้ง่ายๆ เพราะจริงๆแล้วไอ้ท่าที่ผมให้ไปครับ มันคือความเข้มข้น มันคือ accent มันคือแก่นเลย เนี่ย response ยกหน้ามองหูลู่นะครับ ผมก็จะรอเขานั่ง เขานั่งปุ๊บผมจะสั่งคอยทันที แต่ถ้าเขาไม่นั่งปุ๊บผมก็จะใช้วิธีเดียวกับเจ้าของนะครับ เราจะรอกันสองนาทีนะครับ พอสองนาทีไม่นั่งไม่หมอบปุ๊บ เราจะเดินกันอีกเหมือนกัน ละลายพฤติกรรมดูนะครับ คอย เก่งมาก คอย เก่งมาก คอย ยกหน้ามองนะครับ เก่งมาก คอย คอย เก่งมาก คอย เก่งมาก คอย เก่งมาก คอย ไม่ นั่ง
มีบัตรเลย
จะนั่ง
นั่ง เก่งมาก คอย คอย เก่งมาก คอย คอย คอยมานี่มาเร็ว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 มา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  มามามาเร็ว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 มานี่ come on มาเร็ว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 
ลังเล
เรียกชื่อเรียกชื่อเรียกชื่อแล้วรับเลยลูกเรียกชื่อตอนนี้
ตอนนี้
โอเค
อ๋ออ๋อ
อ่า สิ่งที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็คือจังหวะสุดท้ายเนี่ย ถ้าน้องหมาครับเขาไม่ได้เป็นหมาหัวอ่อนมากครับเขาจะมี